เข้าใจยังชัดเจนยัง น้ำผึ้งชัดเจนไหมน้ำผึ้ง เนี่ย โดนอัดไป2 วัน3 วันแล้ววันนี้ด้วยถึงวันนี้เป็นไงอ่ะชัดเจนไหมถึงใจไหมเนี่ย
กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะ ชัดเจนนี่ว่าชัดเจนเลยเจ้าค่ะ โยมเข้าใจทุกอย่างที่ ถ้าสิ่งที่ พิจารณาใคร่ครวญเนี่ยมัน ก็เหมือนอย่างที่แม่ชีอ้อมพูดนะ มันพอมันเห็นความจริงว่ามันเป็นแบบนี้ มันก็ ถูกหลอกมาตลอดอ่ะ ถูกหลอกมาตลอด ถูกหลอกให้หลงเชื่อถูกหลอกให้คิดว่าจะต้องทำอย่างนั้นนี้เพื่อจะได้ ไปได้อะไรสักอย่างหนึ่งไปได้นิพพานไปได้ธรรมได้อะไรเงี้ย พอมันเห็นเริ่มเห็นความจริงว่าทุกอย่างมันก็ถูกเหมือนถูกจัดสรรขึ้นมา เป็นภาพที่มันจัดสรรขึ้นมาเป็นภาพมายาเนี่ย ความเบื่อหน่ายความที่เห็นตรงเนี้ยมันก็ คือเห็นความจริงอ่ะหลวงตามัน ความที่อยากจะยึดติดกับไอ้สิ่งที่มันปรุงขึ้นมามันก็ มันเหมือนเกลียวเนี่ยมันคลายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเจ้าค่ะ คือพอเห็นความจริงของจิตที่ปรุงแต่งขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราแล้วเข้าใจว่าอ๋อด้วยปัญญาของพุทธะที่แม่ชีอ้อมพูดน่ะ มันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ ถ้าอย่างอนุสัยเราทำมาแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ทุกอย่างมันก็เป็นแค่ สิ่งที่มันปรุงขึ้นมาจากการกระทบผัสสะทุกๆอย่าง แต่มันไม่ได้มีอะไรอยู่จริง การพิจารณาธรรมมันเปลี่ยนภาพไปแล้วอ่ะเจ้าค่ะ มันไม่ใช่แบบว่าเชื่อความคิด 100% อย่างเมื่อก่อนอะไรเงี้ยมันก็คลายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นความจริงว่ามันจัดสรรขึ้นมามีกระทบก็มีผัสสะมีกระทบมันก็มีความคิดปรุงแต่งลักษณะนั้นลักษณะนี้ในแบบต่างๆขึ้นมา แต่จริงๆแล้วมันเชื่อถือไม่ได้เลย เพราะถ้าเรายอมรับว่าอันนั้นน่ะมันก็คือเป็นของมันแบบนั้นน่ะ แต่มันเกิดแล้วมันก็จะต้องแปรเปลี่ยนไปแล้วก็ดับไปแล้วมันก็มีตัวใหม่ เล่นเข้ามาอีกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคือถ้ามีปัญญาเข้าใจความจริงว่าความจริงมันคือแบบนี้อ่ะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีอย่างเงี้ย มันก็ สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิด พอมันดับมันก็ดับใจที่จะไปโหยหานิพพานความอยากที่จะมีตัวเราไปทำอะไรให้ได้อะไรเนี่ยมัน รู้สึกมันถูกหลอกมาตลอดอ่ะหลวงตา ก็ เพียรกัดติดจดจ่ออยู่ตรงนี้เจ้าค่ะ
คำว่ากัดติดจดจ่อตัวนี้สำคัญมากนะ ถ้ามันเป็นมิจกัดติดจดจ่อแบบมิจฉาทิฏฐิมันจะเอาตัวเราไปกัดติดจดจ่อเพื่อให้ตัวเราอะ ไปรู้ไปเห็นไปได้ไปเป็นไปสำเร็จไปนิพพาน อันนี้มันจะผิดทางของอริยมรรคผลเพราะว่ามันเดินทางโดยเอาตัวเราไปเดินทางเพื่อให้ตัวเราไปยึดถือนิพพานไว้ข้างหน้าแล้วตัวเราจะไปถึงนิพพานข้างหน้าอันนี้ผิดจากพระธรรมมันไม่ใช่ปัจจุบันธรรม
โยมเข้าใจที่หลวงตาพูดเจ้าค่ะ
กัดติดจดจ่อเพื่อรู้เท่าทันว่า เนี่ยสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ ไม่มีตัวตนของเราไม่มีเราตัวเราของเราในสังขาร ไม่มีเราตัวเราของเราในวิสังขาร เพื่อเห็นความจริงอย่างเนี้ยเพราะปัจจุบันขณะมีตัวเราของเราขึ้นมาก็อันเนี้ยเหมายกเข่งไปว่าเนี่ยทุกขณะมีความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราของเราก็เหมายกเข่งว่ามันเป็นสังขารธรรมชาติมันจะได้เหลือสองคือสังขารเนี่ยเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ มันไม่ใช่มีสาม สุดท้ายก็เหลือหนึ่งเดียวคือธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับเพราะสังขารเนี่ยมันก็ต้องสิ้นอายุขัยไปคือขันธ์ห้าตายแตกดับไปเหลือแต่ธรรมชาติที่เป็น วิสังขารที่ไม่เกิดไม่ดับแล้วก็รู้แจ้งว่าบัดนี้เหลือแต่วิสังขาร
เจ้าค่ะ
ผู้ยึดถือวิสังขารไม่มีแต่เป็นวิสังขารที่ไม่มีผู้ยึดถือวิสังขาร เนี่ยเรียกว่ากัดจิตจดจ่อไม่ใช่กัดจิตจดจ่อเพื่อให้ตัวเราเนี่ยไปเป็นผู้กัดจิตจดจ่อตัวเราไปถึงไปได้แล้วจะไปเป็นนิพพานไปถึงนิพพานในอนาคต
ย้ำและโยมก็เหมือนกับว่าเข้าใจความหมายของที่หลวงตาสอนว่าธรรมะมันมีเฉพาะปัจจุบันขณะ มันมีแค่อย่างนี้จริงๆเพราะถ้ามันไม่ใช่ปัจจุบันขณะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นธรรมแล้วอะ ถ้าปัจจุบันขณะเนี่ยมันก็คือ มีแค่สองอย่างคือวิสังขารกับสังขารมันจะไม่มีตัวส่วนเกิน อันนี้ก็แจ้งในใจพังขึ้นเรื่อยๆเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
แบบหรือว่าโยมมาใหม่อีกคนดิ เที่ยงครึ่งแล้ว
สวัสดีครับผมวิวนะครับพอดีเพิ่งมารอบแรก อาจจะถามเบสิกมากๆนิดนึงคือ เวลาทำสมาธิอย่างเงี้ยครับ แล้วเวลาฟุ้งซ่านหรืออะไรเนี่ยผมก็พยายามจะกลับมาที่ แบบ พุทโธหรือว่าอยู่ที่ลมหายใจ แต่บางทีเนี่ยก็ หลับไปหรือว่าฟุ้งซ่านต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะถามว่า มันจะมีวิธีที่ ทำให้ฝึกได้ง่ายขึ้นไหมหรือว่า ก็แค่ต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆใจเย็นๆไปกับมัน
ก็ฝึกไปนั่นแหละค่อยๆฝึกไปฝึก ให้เวลามันขาดสติ หมกมุ่นไปกับอะไรขาดสติเมื่อเผลอเพลินไปก็ให้รู้ตัว เนาะค่อยๆฝึกไป เอาเครื่องล่อไว้อย่างหนึ่งเช่นพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธพุทโธอย่าให้สติมันขาดเพราะสติขาด ส่งจิตออกนอกไปก็รู้สึกตัวรู้เท่าทัน เวลามันเข้าไปหลงหมกมุ่นอยู่ภายในก็รู้สึกตัวรู้เท่าทันขึ้นมา ค่อยๆฝึกไป แล้วก็ฟัง ตั้งใจฟังธรรมหลวงตาด้วยก่อนฟังก่อนอ่านก็ อธิษฐานจิตให้ธรรมเข้าสู่ใจเป็นอันไหนเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ให้เป็นสัมมาทิฏฐินะ
ว่าถาม แม่ชีนิดนึง
ที่อ้อมอะไรที
ครับ ที่เมื่อกี้บอกว่าเวลาเดินจงกรมอะครับแล้วสมมติฟุ้งซ่านแล้วกลับมาที่สติแบบนั้นก็ผิดแบบนี้หมายความว่าไงครับ
ยังไงนะ
ที่สมมติว่าเดินจงกรมใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมติผมฟุ้งซ่านแล้วผมก็กลับมาที่ อยู่กับ สติว่ากำลังก้าวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือ ทำถูกไหมครับหรือว่าทำไม่ถูก
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ เมื่อกี้พี่อ้อมพูดว่าอะไรนะ
เหมือนว่าบอกว่า อีกอันนึงก็ได้เหมือนบอกว่าพอฟุ้งซ่านเนี่ยแล้วเรากลับมาที่พุทโธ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 มันก็เหมือนเป็นการไปฆ่า ความคิด
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
ไม่เหมือนกันเมื่อกี้คือพี่อ้อม ขอ กราบขอโอกาสค่ะคือเมื่อกี้ แม่ชียกตัวอย่างของการไล่ดับ ความคิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะค่ะ ด้วยความเข้าใจว่าไม่อยากให้มีสิ่งนี้ แต่ว่าเข้าใจว่าที่วิวถามอ่ะวิวอยากถามเพื่อการพัฒนาการ นั่ง พัฒนาสมาธิถูกไหม จริงๆเราก็อย่างที่องค์หลวงตาเมตตาก็คือให้มีเครื่องล่อ เข้าใจคำว่าเครื่องล่อปะ วิวเข้าใจคำว่าเครื่องล่อไหมมันเหมือนเป็นโพเป็นเสาอ่ะ ที่สมมติว่าแบบวิวพูดว่าพุทโธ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 ใช่ป่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลืมคำว่าพุทโธอ่ะมันหลงไปอยู่ในความคิดแล้ว หรือว่าถ้าวิวเดินจงกรมอ่ะมันจะอยู่ที่การเดินถูกไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลืมการเดินอิริยาบถการเคลื่อนหรืออะไรก็ตามที่เราตั้งเอาไว้อะว่ามันเหมือนจะเป็นเสาให้เราระลึกถึงอะให้เรารีมายถึงอะแปลว่าเราหลงไปในความคิดแล้ว ก็กลับมาที่เครื่องล่อเนี่ย ถ้ามันไม่มีเครื่องล่อมันเหมือนไม่มีตัวสต็อปเหมือนไม่มีตัวไว้เทียบเคียงอ่ะมันจะหลงเข้าไปเรื่อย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 ลึกเข้าไปลึกเข้าไปเข้าไปหมกมุ่นอยู่ในความคิดอ่ะ เพราะคนเรามันทุกข์เพราะความคิดถูกไหม มันไม่ได้ทุกข์เพราะว่าการเดินไม่ได้ทุกข์เพราะว่าคิดพุทโธหรอก มันทุกข์เพราะว่ามันเข้าไปในความคิดแล้วมันรู้สึกว่าความคิดมันจริงอ่ะวิว มันก็เลยเหมือนใจมันก็เลยซัดสายไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยหลงเข้าไปในความคิดหลงหมกมุ่นในความคิด ไม่ก็หลงเข้าไปแช่ในอารมณ์สบายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยวิวอะเห็นปะเข้าไปแล้ว จริงปะเพราะมันจะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ามันมีสติขึ้นมารู้พุทโธพุทโธอ่ะมันคือมีสติรู้อยู่ รู้เท่าทันความคิดอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เราที่แม่ชีอธิบายตอนแรกอะครับมันคือการหลบหนีอะหลบหนีสังขารอะคือ เบื้องหลังมันมาจากคิดว่าแบบ ความเข้าใจผิดว่าความคิดเนี้ยมันมีไม่ได้ความคิดเนี้ยจะทำให้ตัวเราอะเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเอาจะใช้วิธีพุทโธเนี้ยมากบเพื่อให้ไม่เกิดอีกอันนึง แต่มันไม่เหมือนกับเราที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบเหมือนพัฒนาจิตจากความซัดส่ายอะให้มันมีสมาธิต่อเนื่องมากขึ้นแต่จริงๆสมาธิมันเป็นผล มาจากการมีสติต่อเนื่องในทุกขณะนะ มันไม่ใช่เป็นการทำสมาธิขึ้นมานะมันคือการมีสติที่ออกที่รู้เท่าทันความคิดอะมันคือตื่นจากความคิดบ่อยๆอะ ผลมันคือสมาธิ
อย่างนี้แปลว่าสมมติเราเครียดหรือว่าคิดฟุ้งซ่านขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะแค่ มองมันว่าโอเคมันเครียดแล้วนะแล้วมันก็ ดับไปแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือจริงๆมันเครียดมันรู้อยู่แล้วอะ
อ่า
มันเครียดก็รู้ว่าเครียดอะ มันก็แค่นั้นเองวิวแบบมันไม่ได้แต่ว่าจริงๆอะมันก็ดูแบบว่า ให้มันเหมาะสมอะ จริงๆอะเครียดอะ มันก็ไม่ได้ทุกข์เพราะว่าจริงๆอะความเครียดมันเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรเป็น reaction ของร่างกายต่อสารเคมีที่หลั่งตามความคิดถูกไหม แต่มันจะมีปัญหาถ้าเราแบบรู้สึกว่าเรามีปัญหากับความเครียด ความเครียดมันคือระบบร่างกายมันคือเซลล์ มันคือกลไกร่างกาย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหากับมัน เราก็มีปัญหาจริงๆ จริงๆเครียดไปทำอะไรเดี๋ยวมันก็หาย แต่ถ้าสมมุติว่าวิวอยากจะลองมองในแบบปัญญาพุทธะ มองแบบ cause effect ก็ได้อะ มันทุกข์เพราะอะไรอะ ที่มันเครียดอะแปลว่ามันต้องยึดอะไรอยากได้อะไรบางอย่างเสมอ ถ้ารู้เท่าทันเหตุมันอะ วางที่เหตุ วางได้ก็ได้วางไม่ได้ก็ไม่ได้ มันก็คือแค่ฉลาดในการใช้ชีวิตเท่านั้นเอง
กับนมัสการหลวงตาแล้วก็แม่ชีทุกองค์นะคะ ก็ที่เมื่อกี้ชื่อวาวนะคะก็มากับหลวงตาบ่อยๆแล้วก็เพิ่งไปอเมริกากลับมา ไปอยู่ที่นั่น2 เดือนกว่านะเจ้าค่ะแล้วก็ คือจริงๆถ้าพูดอะไรมันก็เป็นเอาสัญญามาพูดหมดแต่ว่าก็ปฏิบัติ ตามที่ฟังธรรมหลวงตาตลอดแล้วก็ พิจารณาตามที่หลวงตาแนะนำตั้งแต่ตื่นจนหลับก็เพียร ต่อเนื่องนะเจ้าค่ะแล้วก็ กลับมาก็อยากมากราบหลวงตาแล้วก็ ก็แค่ คือมัน ความดิ้นรนอยากได้อะไรอย่างนี้ มันก็น้อยลงไปเยอะมากเจ้าค่ะก็ เหมือนที่หลวงตาพูดว่าก็มัน เป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เป็นเช่นนั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แต่ว่า ก็หนูก็ยังเป็น หมายถึงว่า ทุกครั้งที่หลวงตาเมตตาชี้แนะหนูก็นำไปดูตามที่หลวงตาชี้แนะก็ขอเมตตาหลวงตา ชี้แนะให้ด้วยเจ้าค่ะ
ที่ชี้แนะไปวันนี้ละเอียดมากเลยเราก็ฟังเข้าใจไหมชัดเจนถึงใจไหม เนี่ยทั้งชี้แนะหมอบีไปแล้วไม่ชี้อ้อมมาชี้แนะต่อ ก็เอากลับไปไฟล์วันนี้เพราะเราเป็นคนมานั่งฟังวันนี้ เอาไฟล์วันนี้จำวันที่ไว้แล้วก็ ถ้าเป็นตอนเช้ามันจะเป็น A ถ้าเป็นตอนบ่ายจะเป็น B จำวันที่ไว้แล้วกลับไปฟังทบทวนเพราะวันนี้เรามาฟังสดนะ แล้วกลับไปฟังซ้ำอีกที นะ
แล้ว ในการปฏิบัติหนูมีอะไรที่ติดขัดหรืออะไรที่หลวงตาแนะนำไหมเจ้าคะ
มันยังไปอยู่ใน ตัวเราผู้คิดอยู่ มันยังไปอยู่ใน ตัวเราผู้คิดผู้นึกผู้ตึกผู้ตองผู้กังวลผู้ห่วงใย มันยังไม่ได้ เป็นธรรมชาติของใจที่รู้ว่าเรา ไปคิดไปนึกไปตึกไปตองไปห่วงใยกังวล แต่เราไปเป็นเลย ไปเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ตึกผู้ตองผู้ห่วงใยผู้กังวล มันต้องเห็นนะ ต้องเป็นธรรมชาติของใจหรือจิตเดิมแท้หรือธาตุรู้แท้ที่บริสุทธิ์ ก็คือรู้เนี่ยว่า รู้ ไม่หลงไปไม่หลงไปเป็นแต่รู้ว่าเนี่ย มันยึดถือเป็นตัวเราเนี่ยเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ตึกผู้ตอง ผู้ห่วงใยผู้กังวลญาติพี่น้องผู้ห่วงใยครอบครัว ผู้ห่วงใยผู้กังวล เราก็อยากจะให้ญาติพี่น้องทุกคนมาเป็นธรรมฟังธรรม แล้วก็พามาจะหมดตระกูลแล้วเนี่ยจะหมดตระกูลแล้ว เนี่ยก็คือเราไม่เห็นว่าเราเนี่ยมันมีความปรารถนาดีอยากให้ทุกคนเขาเป็นธรรมอยากให้คนเข้าใจธรรม แต่เราเนี่ยไปเป็นเราทุกผู้ไปเป็นเลยไปห่วงใยจริงๆเลยคือเราอะเอาตัวเราไปเป็นจริงๆเลยเป็นผู้ไปห่วงใยไปกังวลจริงๆแต่ไม่ได้เป็นธรรมชาติของใจเดิมแท้จิตเดิมแท้หรือธาตุรู้แท้ หรือธรรมชาติของนิพพานเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไรแต่ได้แต่รู้แต่ไม่ปรากฏอาการรู้เป็นธรรมชาติที่รู้ออกมาจากความไม่มีอะไรปรากฏก็มารู้เรารู้ร่างกายรู้ขันธ์นะรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้จิตใจของเรานี่เนี่ย ว่าเนี่ยมีตัวเราที่ไปห่วงใย แล้วก็ธรรมชาติมารู้ตัวเราผู้ห่วงใยผู้กังวลแต่ธรรมชาติรู้มันจะไม่มารวมกับตัวเรา เข้าใจไหม อันนี้หนูยังไปเป็นตัวเราอยู่ ตัวเราผู้ห่วงใยผู้กังวลเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยในใจของน้ำผึ้งก็ยังเป็นอยู่หน่อยๆยังเห็นอยู่ยังมีอยู่ร่องรอย ให้เห็นว่ามีตัวเราเนี่ยไปเป็นตัวเราจริงๆผู้ห่วงใยผู้กังวล ผู้อยากให้ไม่ห่วงใยไม่กังวลผู้อยากให้พ้นทุกข์ ผู้ไม่อยากให้มีตัวเราไปห่วงใยไปกังวลผู้อยากให้ไม่มีตัวเรา แล้วก็มีตัวเราไปห่วงใยไปกังวลแล้วก็มีตัวเราอยากให้ไม่ ห่วงใยไม่กังวลอยากให้พ้นทุกข์มันเลยกลายเป็นมีตัวเราหมดเลยมีตัวเราที่ไปเป็นคือ ไม่อยากให้ตัวเราตอนแรกก็มีตัวเราอยาก คือตัวเราเนี่ยไปห่วงใยไปกังวลอยากให้ลูกเป็นธรรมอยากให้คนนั้นคนนี้อยากให้ตัวเราเป็นธรรม อยากให้ลูกเป็นธรรม อยากให้ญาติพี่น้องเป็นธรรมอยากให้ตัวเราเป็นธรรม พอหลวงตาบอกเข้าดูเข้าก็ มีตัวเราไปห่วงใยไปกังวลแต่นี้ก็เกิดปัญหาใหม่คือ มีตัวเราที่ไม่อยาก ที่จะให้ห่วงใยไม่อยากให้กังวลนะเราจะได้นิพพาน เนี่ยมันจะซ้อนๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นธรรมชาติที่รู้เราแต่มันไปกลายเป็นตัวเราตัวเราตัวเรา เข้าใจไหม น้ำผึ้งก็ยังเป็นอยู่เนี่ย หมอบีก็ ที่ว่าต้องชัดเจนก็ต้องชัดเจนตรงนี้หมอบีก็มีความพยายามในใจ เข้าใจไหมล่ะว่า
ขอบคุณ เข้าใจค่ะ ขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะ มาทีไรหลวงตาก็จะเขี่ยให้ <laughs> ขอบคุณนะคะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนเหมือนกันยากเหมือนกันคือตัวเราไปเป็น นู่นไปเป็นนี่ไปอยากให้เขาเป็นนั่นไปอยากให้เขาเป็นนี่อยากให้เราเป็นอย่างนั้นอยากให้เราเป็นอย่างนี้ พอหลวงตาดุว่าเนี่ยมันมีเอาตัวเราไปเป็น ตัวเราไปเป็นนั่นตัวเราไปเป็นนี่ตัวเราไปเป็นอย่างเงี้ย ไปห่วงใยไปกังวลเกี่ยวกับทั้งตัวเราและทั้งเขาอยากให้เรารู้เราเห็นเราเข้าใจเราเป็นธรรมเรานิพพาน พอมีครอบครัวก็อยากให้ครอบครัวอยากให้สามีอยากให้ภรรยาอยากให้ลูกพ่อแม่พี่น้อง มาฟังธรรมหลวงตามารู้ธรรมเห็นธรรมมาเป็นธรรม อยากให้เขาพ้นทุกข์ เนี่ย สุดท้ายมันก็คือเอาตัวเราไปอยากหมดเลยเอาตัวเราไปเป็นมันไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่รู้ว่ามีเราอยากเพื่อตัวเราและอยากเพื่อคนอื่น แต่ธรรมชาตินั้นเนี่ยมันไม่รวมกับตัวเราผู้อยาก และไม่รวมกับตัวเราผู้ไม่อยาก ไอ้ตรงนี้มันละเอียดอ่อนจริงๆถ้าเป็นธรรมชาติที่รู้เราผู้อยากและธรรมชาติที่รู้เราผู้ไม่อยาก มันก็จะพ้นจากตัวเราไปก็นิพไอ้นั่นแหละคือธรรมชาตินิพพาน แต่ธรรมชาติที่รู้เรามันไม่ปรากฏมันไม่ปรากฏเพราะมันเป็น ทุกคนรู้จักใจหมดนะว่ามีใจพวกเรามีใจหมดทุกคนสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องมีใจหมดเป็นธาตุรู้ธาตุใจหรือธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธาตุหลักธาตุหลักหรือธาตุเมนของทุกสรรพสัตว์ อย่างมนุษย์เนี่ยและสัตว์เดรัจฉานก็มีธาตุรู้มารวมกับธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุอีก5ธาตุรวมเป็น6ธาตุมาเป็นขันธ์ห้า เนี่ยมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานจะมี6ธาตุ ส่วนธาตุพวก เปรตอสุรกายพวกกายโปร่งแสงเนี่ย มันมี ธาตุที่เป็นกายโปร่งแสงรูปร่างเหมือนมนุษย์เนี่ยถ้าเป็นมนุษย์เป็นเปรตเป็นผีเนี่ยรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่มันเป็นโปร่งแสง ไม่รู้มันมีธาตุอะไรบ้างไม่ได้ เข้าไปวิเคราะห์ แต่คือมันจะต้องมีธาตุรู้เป็นหลักอันหนึ่งแต่กายมันโปร่งแสงมันคงไม่ใช่เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศที่หยาบๆอย่างพวกเราแต่มันไอ้ที่มันโปร่งแสงเนี่ยมันไปรวมกับพลังงานมั้ง แล้วสร้างเป็นรูปร่างขึ้นมาด้วยความยึดมั่นถือมั่นเป็นความรู้สึก มันไม่ได้เป็นธาตุที่จับต้องได้จริงๆเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ธาตุอากาศที่จับต้องได้รู้สึกได้สัมผัสได้ แต่มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึก ว่าเรามีตัวตนมีตัวเรามีของของเรามันเลยไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเราของเราเนี่ย เมื่อมันไม่สามารถรวมเป็นกายหยาบได้คือกายมนุษย์กายสัตว์เดรัจฉานได้เป็นเพราะกรรม บาปกรรมมันก็ไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกก็ไปเป็นกายโปร่งแสง ไปเป็นกายโปร่งแสงอย่างผีอ่ะที่เรียกผีแล้วก็คือใน พระไตรปิฎกเป็นแต่เปรตแต่ชาวบ้านเรียกว่าผีเนี่ยเปรตมีหลายประเภทรวมทั้งผีที่เราเรียกผี เนี่ยมันเป็นกายโปร่งแสงเราไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อแต่รู้ได้ด้วยตาทิพย์ นั้นตาทิพย์เนี่ยมันก็มองเห็นพวกนี้พวกที่เป็นกายทิพย์พวกเทพเทวดาทั้งหมดที่เป็นกายทิพย์ เนี่ยถ้าเป็นรูปภพอรูปภพก็มองเห็นจิตทิพย์เนี่ย จิตทิพย์แต่เป็นอรูปภพมันมองไม่เห็นเลยแทบจะมองไม่เห็นเลย มันเหมือนกับไม่มีเลยแต่ความจริงถ้าดูดีๆมันจะเหมือนเป็นเหมือนกับมัน มีวงแก้วครอบไว้ที่วงแก้วเนี่ยเป็นแก้วจริงๆแล้วแต่เราคิดดูสิเอาวงแก้วไปครอบไว้ในเอาวงแก้วไปลอยอยู่ในฟ้าเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นว่ามีวงแก้วเลย นอกจากคนมีตาทิพย์คมๆจึงมองเห็นได้ว่าเอามันมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มี มันมีวงอวิชชาครอบอยู่ แต่เนี่ยแต่ถ้าพระอรหันต์ไม่มีเลยมีแต่ใจเปรียบเหมือนความว่างเปล่าของจักรวาลไม่มีอะไรไม่มีรูปร่างกายทิพย์ไม่มีอะไรครอบเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ธาตุหลักก็คือธาตุรู้ที่เป็นนิพพานธาตุที่มีพระอรหันต์เนี่ย ท่านจะพุทธเจ้าหรือพระเจ้าเจ้าพระอรหันตสาวกมันจะไม่มีอะไรเลยจะไม่มีอะไรปรากฏแม้แต่รู้แต่ก็จะไม่ปรากฏอาการรู้มันจึงเวลา ผู้ที่มีอภิญญาหรืออภิญญาคมๆมันจะมองไม่เห็นท่านเลยในใจท่านจะไม่มีอะไรเวลาท่านคิดท่านรับแขกอะไรมันจะเหมือนกับเป็น คลื่น หรือพลังงานที่ผ่านความว่างเปล่าธรรมชาติแล้วหายไปคลื่นพลังงานที่ผ่านความว่างเปล่าธรรมชาติแล้วหายไป มันจะไม่มี ตัวตนรูปลักษณ์ ของความเป็นตัวตนแสงสีอะไรค้างอยู่ในธรรมชาติ แต่พวก ที่เป็นไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าเจ้าพระอรหันตสาวกมันก็จะมีเป็นลักษณะของตัวตนรูปลักษณ์ ของรูปร่างแล้วก็ของรูปจิตค้างอยู่ในความไม่มี อะไรปรากฏมันจะมีค้างอยู่ความมีค้างอยู่เพราะว่ามันมีความรู้สึกยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราของเราที่มันยึดถือต่อกันเป็นทุกขณะจิตต่อไปเป็นจิตอวิชชาทุกดวง นั้นจิตอวิชชาเกิดดับก็จริงแต่มันเปลี่ยนจากเดิมยึดถือสามีพอไปเจอน้องก็ไปยึดถือน้องไปเจอพ่อแม่ก็ยึดถือพ่อแม่มันเปลี่ยนความยึดถือไปเรื่อย แต่มันดับจากสามีไปยึดถือน้องดับจากน้องไปยึดถือพี่จากพี่ไปยึดถือพ่อแม่มันเปลี่ยนการยึดถือไปเรื่อยๆจึงเป็นอวิชชาทุกดวง นั้นจิตอวิชชาเกิดดับแต่มันเปลี่ยนการยึดถือ มันเลยกลายเป็นว่าไอ้ที่ยึดถือนั้นไปสร้างเป็นตัวตนที่ยึดถือไว้ ในใจที่เป็นเหมือนจักรวาลความว่างจักรวาล แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าพระอรหันตสาวกใจของพระองค์ไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีแสงสีไม่มีอะไรนอกจากพระองค์จะใช้ฤทธิ์เดชอภิญญาจึงมีฉับพลันรังสีปรากฏออกมาแต่ถ้าพระองค์ไม่ใช้อะไรมันก็ไม่มีอะไรเลยพระอรหันตสาวกเวลาไม่ใช้ก็ไม่มีอะไรปรากฏเลยแม้แต่ท่านรับแขกอยู่ก็ไม่มีอะไรปรากฏ ท่านพูดคุยเป็นเปลี่ยนคลื่นพลังงานที่พูดคุยรับแขกแต่ในใจของท่านไม่มีอะไรปรากฏไม่มีปรากฏแม้แต่ตัวจิตตัวใจไม่มีแสงสีไม่มีอะไรเลย แต่เวลาท่านใช้ฤทธิ์เดชอภิญญาหรือท่านใช้อธิษฐานจิต ช่วยเหลือคนอื่นขณะที่สอนเนี่ยอย่างเนี้ยเพื่อให้เขารู้ธรรมเห็นธรรมถ่ายทอดธรรมจากจิตสู่จิตมันก็จะมีเป็นวับแวบแวบแวบวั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 บอะไรมาแล้วก็หายไปไม่มีตัวตนของผู้รองรับ อันนี้คือมันเป็น ไอ้ความปรุงแต่งคือธรรมชาติของสังขารที่ปรุงแต่งออกมาเป็นรังสีออกมาจากความไม่มี แต่ถ้าเป็นไม่ใช่พุทธเจ้าปัจเจกเจ้าอรหันตสาวกมันจะปรุงออกมาจากความมีเพราะไอ้ความมีความรู้สึกเป็นตัวตนมันจะค้างอยู่ในใจที่เปรียบเหมือนท้องฟ้า ที่ว่างเปล่าแต่เวลาปรุงอะไรมันปรุงออกมาจากความมีไม่ใช่ปรุงออกมาจากความไม่มีมันต่างกันตรงเนี้ย เข้าใจไหม เอวังก็มีด้วยประการละชนี